สวัสดีครับ ลูกค้าของบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะพาลูกค้าทุกท่านมาพบกับเครื่อง พ่นยาชนิดอัดลม หรือว่าถังฉีดพ่นสเปรย์นะครับ รุ่น AIROFOG ซี เอส สิบสี่ นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เครื่องตัวนี้ครับ เป็นถังฉีดพ่นสเปรย์หรือว่าเครื่องพ่นชนิดอัดลมที่ผ่านมาตรฐานจากองค์การอนามัยโลกหรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ นะครับ ใช้สำหรับกำจัดยุงแมลงควบคุมไข้เลือดออกไข้ระบาดอะไรพวกนี้นะครับ ครับผม ตัวนี้ก็นำเข้าและจัดจำหน่ายโดยบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับ เป็นแบรนด์ AIROFOG นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับเป็นเครื่องที่ผลิตโดยสแตนเลสคุณภาพสูงนะครับ ตัวนี้ ครับก็จะมีอยู่ สองรุ่นด้วยกันนะครับ จะมีอยู่รุ่น AIROFOG ซี เอส สิบ กับ ซี เอส สิบสี่ ครับ รุ่นนี้เป็น ซี เอส สิบสี่ ครับ ถังจะใหญ่กว่านะครับ ครับตัวนี้ก็จะมาพร้อม ก้านพ่น ที่เป็นสแตนเลสนะครับ จะมีความแข็งแรงทนทานนะครับ เนี่ยครับ จะมีความแข็งแรงทนทาน ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหัวพ่นนะครับ ก็สามารถปรับขนาดละอองได้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่จับสำหรับพ่นนะครับ เราก็ทำการบีบเพื่อพ่น ครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นที่สูบลมเข้า ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น วาล์วสำหรับดึงเพื่อให้ลมออก แล้วตรงนี้ก็จะมีเกจวัดด้วยนะครับ จะมีเกจวัด ความดัน ในถังนะครับ ครับผม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอะไหล่ของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีสายสะพายโอริง หัวพ่นอะไรพวกนี้ต่างๆนะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนอะไหล่สิ้นเปลืองนะครับ บรรจุอยู่ในหีบห่อนี้นะครับ ครับผม ตัวนี้ก็เหมาะที่จะใช้เพื่อ ควบคุมไข้เลือดออก ไข้ระบาด ควบคุมโรคนะครับ ตามสาธารณสุขนะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ สามารถใช้งานได้นานครับ มีความแข็งแรงทนทานครับ ไม่โดนกัดกร่อน ถ้าเป็นพลาสติก โดนความร้อน โดนสารเคมี จะมีโอกาสทำให้พลาสติกเนี่ยแตก แล้วก็ สารเคมีรั่วออกมาได้นะครับ แต่เนี้ยจะเป็นสแตนเลสครับ เป็นสแตนเลสไม่มีโอกาสเลยที่ สารเคมีในถังจะรั่วนะครับ ครับผม เพราะว่ามีความแข็งแรงทนทานมากเลยนะครับ ครับผม สำหรับหน่วยงานราชการท่านใดสนใจสั่งซื้อก็สามารถโทรมาสั่งซื้อกับบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดของเราได้นะครับ ครับเบอร์ ศูนย์ สอง สี่ สาม เก้า เจ็ด สอง แปด เก้า ไลน์ at sign enrich fogger dot com นะครับ ครับเราก็จะมีบริการ ให้คำแนะนำแล้วก็ให้ข้อมูลให้กับทางลูกค้ารวมถึงหน่วยงานทั่วประเทศเลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ